คะไปต่อกันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างค่ะกองกำลังผาเมืองยึดยาบ้า 3 ล้านเม็ดที่ถูกลักลอบมากับขี้ไก่ขณะที่ผู้ก่อเหตุรับสารภาพได้ค่าจ้างเที่ยวละ 200,000 บาท พันเอกสหชัยพรหมตรุดรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากนำเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบการตรวจยึดยาบ้าจำนวน 13 กระสอบประมาณ 3 ล้านเม็ดพร้อมผู้ต้องหา 1 คนค่ะคือนายปรีดีอายุ 51 ปีชาวบ้านแม่นาจรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมยึดรถยนต์กระบะ 2 คันที่บ้านห้วยอ้มใหม่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายค่ะ
การตรวจยึดยาเสพติดครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อเวลา 9 นาฬิกาในวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 ได้นำชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว 1 ชุดลาดตระเวนตามเส้นทางในพื้นที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายขณะลาดตระเวนถึงบ้านห้วยอ้มใหม่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายค่ะพบรถยนต์ 2 คันจอดหันท้ายเข้าหากันพร้อมบุคคล 3 คนค่ะกำลังขนถ่ายกระสอบจึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะได้หลบหนีโดยสามารถควบคุมผู้ต้องสงสัยไว้ได้ 1 คนคือนายปรีดีค่ะจากการตรวจค้นท้ายรถค่ะพบกระสอบขี้ไก่ที่ใช้ในการเกษตรวางทับกระสอบฟางภายในค่ะพบยาบ้าทั้งหมด 13 กระสอบรวมประมาณ 3 ล้านเม็ดพร้อมยึดของกลางรถยนต์กระบะ 2 คันค่ะ
จากการสอบสวนในเบื้องต้นค่ะนายปรีดีรับสารภาพค่ะว่ารับจ้างขนยาบ้าเป็นครั้งแรกโดยได้ค่าจ้าง 200,000 บาทให้มารับยาบ้าไปส่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะในเบื้องต้นได้รับเงินมาแล้ว 150,000 บาทค่ะส่วนที่เหลือก็จะได้หลังจากที่ทำงานเสร็จโดยหลังจากทำการตรวจยึดและสอบปากคำเบื้องต้นแล้วทางเจ้าหน้าที่ได้นำของกลางทั้งหมดส่งให้สถานีตำรวจภูธรบ้านดูเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ